สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ทางทีมบูรพาของเราก็มาส่งมอบความสุขกันอีกแล้วนะคะ ก็คือ2-3 วันที่แล้วเพิ่งจะหลังหนึ่งวันนี้ก็อีกหลังหนึ่งอีกแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจมาซื้อบ้านกับทางเรานะคะ ก็หนูจะมอบเป็น สมุดส่งมอบบ้านให้นะคะ ข้างในก็จะมีเป็นโฉนดที่ดินนะคะ แล้วก็ทะเบียนบ้านแล้วก็กุญแจบ้านนะคะ อันนี้หนูมอบให้เลย แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นของที่ระลึกจากทีมบูรพานะคะ เป็นกระเป๋าผ้านะคะ นะคะ แล้วก็อยากจะสอบถามลูกค้าแบบว่าตั้งแต่เข้ามายื่นเช็คเอกสารเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะแบบ การบริการของเราดีไหม
ดีครับ
เป็นไงคะเอกสารยุ่งยากไหม
ไม่ครับ
ใช่เคสนี้ก็คือเราดันเคสให้แบบสุดๆเลย ลูกค้าไม่ถอดใจด้วยนะ <laughs> ลูกค้าก็แบบโอเคไปกับเรามากๆเลยนะคะ ก็เป็นไงคะไปดูบ้านมาชอบไหม
ชอบครับ
ตรวจรับบ้านเป็นไงบ้างคะโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคก็อย่าลืมกลับมาตรวจรอบสองนะคะ เพราะว่าโครงการของเราก็คือมีตรวจกันถึง2รอบเลยนะคะ ก็ตรวจจนกว่าลูกค้าจะพอใจนะคะ เราก็จะส่งมอบ กุญแจชุดสุดท้ายให้ลูกค้านะคะ คือเป็นเจ้าของบ้านเลยนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็อยากให้ลูกค้าแนะนำ คนที่แบบว่าสนใจแต่ว่ายังลังเลอยู่อยากจะเชิญชวนยังไงบ้างคะ
ก็มาซื้อที่เนี่ยครับผ่านง่ายผ่านทุกอย่างครับ
ใช่ไหมอันนี้จากปากลูกค้าเลยนะคะ ว่าทีมลูกค้าของเราเนี่ยผ่านง่ายมากๆนะคะเพราะเราดันเคสกันแบบสุดๆเลยนะคะ ก็สุดท้ายและก็สำหรับใครที่ลังเลอยู่ก็อยากให้นึกถึงทีมบูรพาเป็นที่แรกนะคะ สำนักงานของเราตั้งอยู่โป่งไผ่ซอยพวงทองนะคะ เปิดแต่9 โมงจนถึง6 โมงครึ่งค่ะ บ๊ายบาย